เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูปานั้นเชีย โดนนิดเดียวถึงแสบถึงเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิมเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
ค่ะวันนี้จะมาสอนวิธีปลูกต้นไม้นะคะ วันนี้เราที่เราจะปลูกคือ พริกค่ะ เดี๋ยวตอนแรกนะคะ เราก็จะมาใส่กากมะพร้าวก่อนนะคะ เพื่อที่จะรองดินไม่ให้ร่วงแล้วก็ให้น้ำนะคะกักเก็บน้ำได้ เอาไว้สำหรับเลี้ยงพืชนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตอนแรกนะคะ เราก็ใส่กากมะพร้าวก่อนนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่ให้ประมาณเท่านี้พอนะคะ ให้แบบชุ่มน้ำได้ก็พอแล้วค่ะ หลังจากเราใส่กากมะพร้าวเสร็จนะคะ เราต่อไปเราก็มาใส่ดินนะคะ ใส่ดิน
เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว
พอใส่ดินเสร็จนะคะ
อย่างกับพริกขี้หนูปานั้นเชีย
ไม่ต้องไปกดมันนะคะ อย่าดินมันจะแน่นไปเดี๋ยวต้นไม้ไม่โตนะคะ
โดนนิดเดียวถึงแสบถึงเผ็ด
ไม่ต้องไปกดมัน เอาแค่นี้พอค่ะ
แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน
ไปเราจะมาใส่เมล็ดพริกกันนะคะคือของแบบนี้
กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน
พริกที่เราใช้คือของเจียไต่นะคะ
ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน
ยี่ห้อ คือได้มาตรฐานจาก
อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่
ที่เขาผลิตแล้วนะคะ ต่อไปเรามาใส่พริกกันเลยนะคะ
แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง
ใส่ไปต้องเยอะนะคะ ต่อไปนะคะ เรามากบหน้าดินเลยนะคะ
แม่พริกขี้หนู
กบหน้าดิน
ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิมเปิดตำรา
ไม่ต้องไปกดมันนะคะ กบไม่ต้องเยอะ แต่เราก็จะได้แบบนี้นะคะ
อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
ใส่เมล็ดแล้วกบหน้าดินเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะมารดน้ำให้มันชุ่มชื้นนะคะ คือรดแบบนี้นะคะ
อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
รดไม่ต้องรดไม่ต้องรดมากนะคะรดพอดีพอดี ให้มันชุ่มชื้นพออะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่คือการปลูกพริกนะคะ